หุ้นน้องใหม่ไฟแรง 38 วัน 96% อีกหนึ่งธุรกิจ Digital Transformation ที่เติบโตอย่างน่าสนใจ สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับ silomblog ครับบอกแห่งความคิดเพื่อพิชิตความสำเร็จครับสำหรับคลิปนี้นะครับถือเป็น silomblog ภาคพิเศษนะครับนั่นก็คือเปิดโผหุ้นเด่น silomblog ครับซึ่งเป็น EP ที่ 2 แล้วนะครับสำหรับหุ้นที่นำมาพูดคุยกันในวันนี้นะครับเป็นหุ้นน้องใหม่ไฟแรงเลยนะครับ ซึ่งเข้ามาสู่ตลาดหุ้นในวันที่ 8 พฤศจิกายน 2564 ที่ผ่านมานะครับและหุ้นตัวนี้นะครับก็ได้รับการพิจารณาคัดเลือกนะครับให้เข้ามาสู่กลุ่มสมาชิก silomblog นะครับในวันที่ 17 พฤศจิกายน 2564 นะครับในช่วงระยะเวลา 30-40 วันที่ผ่านมาเนี่ยครับหุ้นตัวนี้สามารถ ปรับราคาหุ้นนะครับขึ้นไปได้สูงสุดถึง 96% เลยนะครับซึ่งถือว่าไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับค่อนข้างโดดเด่นเลยนะครับเป็นอีกหนึ่งกิจการนะครับที่ทำธุรกิจนะครับใน การให้คำปรึกษานะครับในเรื่องของ Digital Transformation นะครับซึ่งเป็นกลุ่มธุรกิจที่ กำลังมาแรงในช่วงนี้นะครับเพราะว่าในหลายๆกิจการนะครับในหลายองค์การนะครับในหลายองค์กรนะครับกำลังปรับเปลี่ยนตัวเองนะครับให้เข้าไปสู่ ยุคดิจิตอลนะครับเพราะงั้น หุ้นในกลุ่ม นี้นะครับก็จะมีการเติบโตที่ค่อนข้างโดดเด่นนะครับ ซึ่งหุ้นในวันนี้นะครับนั่นก็คือหุ้นของบริษัท แบริเอทพัฒน์จำกัดมหาชนนั่นเองครับหรือชื่อย่อก็คือ BE8 นะครับขออนุญาตเรียกสั้นๆว่า BE8 ดีกว่าครับจะน่าจะเข้าใจกันง่ายมากกว่านะครับขอเรียกเป็น BE8 นะครับโอเคสำหรับรายละเอียดต่างๆนั้นเดี๋ยวเรามาติดตามรับชมกันครับ
สำหรับบริษัทบริเอทพัฒน์จำกัดมหาชนนะครับเป็นบริษัทที่ให้คำปรึกษาในด้านการทำ Digital Transformation นะครับที่ให้บริการรูปแบบที่ครบวงจรนะครับโดยเน้นหนักในเรื่องของการ บริหารจัดการความสัมพันธ์ของลูกค้านะครับหรือระบบ CRM นะครับโดยเริ่มตั้งแต่การให้คำปรึกษานะครับในเรื่องของการวาง กลยุทธ์นะครับด้าน Digital Strategy นะครับแล้วก็วางแผนพัฒนาธุรกิจ ด้วยเทคโนโลยีนะครับจากนั้นก็ จะเป็นส่วนของการคัดเลือกซอฟต์แวร์แล้วก็พัฒนาระบบ ตามแผนที่ได้วางไว้นะครับ จากนั้นก็นำข้อมูลที่ได้นะครับมาบริหารข้อมูลนะครับด้วยปัญญาประดิษฐ์นะครับหรือ Big Data AI นะครับ เพื่อสร้างความเข้าใจในเชิงลึกกับลูกค้านะครับแล้วก็นำข้อมูลต่างๆเนี่ยสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้สูงสุดนะครับ เมื่อมีการพัฒนาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทางบริษัทนะครับก็จะมีในส่วนของการบริการงานสนับสนุนหรือดูแลระบบเทคโนโลยีให้กับทางลูกค้านะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการ maintenance นะครับดูแลรักษาระบบนะครับ การติดตั้งหรือการแก้ปัญหาต่างๆในระหว่างการใช้ระบบนะครับรวมถึงการจัดหาบุคลากรทางเทคโนโลยีให้กับลูกค้านะครับ ทั้งนี้นะครับบริษัทยังเป็นตัวแทนจำหน่ายให้กับซอฟต์แวร์ของบริษัทชั้นนำต่างๆหลายที่นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของSalesforce นะครับซึ่งเป็นโปรแกรมในส่วนของระบบ CRM ชั้นนำของโลกนะครับหรือในส่วนของ Google ในส่วนของ Microsoft นะครับ Tableau หรือ Snowflake นะครับ
และก็ทางบริษัทเองเนี่ยก็ยังได้มีการพัฒนาซอฟต์แวร์ขึ้นมานะครับเป็น Package Solution นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Banking นะครับในส่วนของ Chatbot Omnichannel นะครับหรือในส่วนของ Loyalty นะครับเพื่อที่ จะสามารถจัดการในส่วนของโปรโมชั่นนะครับได้ตรงกับความต้องการของลูกค้าได้รวดเร็วและมีประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับโดยแพ็กเกจที่ทางบริษัท Barrier Plus ได้จัดทำขึ้นนะครับจะเป็นแพ็กเกจที่จะนำไปเชื่อมต่อกับ ระบบ Salesforce นะครับซึ่งเป็นระบบชั้นนำของโลกนะครับที่ทำให้การทำงานของระบบเนี่ยมีความลื่นไหลนะครับแล้วก็สอดรับกับธุรกิจได้ดียิ่งขึ้นนะครับ
และก็ในปี 2563 นะครับทางบริษัทเองเนี่ยก็ได้รับการ ให้เป็นตัวแทนจำหน่ายซอฟต์แวร์ของ Salesforce เป็นรายแรกในประเทศเวียดนามนะครับล่าสุดเนี่ยก็มีการขยายไป ประเทศสิงคโปร์นะครับซึ่งก็ได้รับการ ให้เป็นตัวแทนจำหน่ายของSnowflake นะครับ
ซึ่งลูกค้าโดยส่วนใหญ่ของทางบริษัท Barrier Plus จำกัดมหาชนเนี่ย จะเป็นลูกค้ารายใหญ่นะครับที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะครับโดยในช่วงปลายปี 2564 ที่ผ่านมานะครับ ทางบริษัทได้เซ็นสัญญากับทางไปรษณีย์ไทยนะครับในการพัฒนาระบบการจัดการลูกค้าสัมพันธ์นะครับหรือระบบ CRM นะครับโดยใช้ซอฟต์แวร์ของทาง Salesforce นะครับซึ่งเป็นระบบ CRM ชั้นนำของโลกนะครับโดยมูลค่าของโครงการนี้นะครับอยู่ที่ราวๆประมาณ100ล้านบาทนะครับระยะโครงการอยู่ที่3ปีนะครับซึ่งถือว่า ทางบริษัทได้คว้างานชิ้นใหญ่นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นงานในมือของบริษัท Barrier Plus จำกัดมหาชนนะครับที่จะเริ่มรับรู้รายได้ตั้งแต่ quarter 4ของปี 64 เป็นต้นไปนะครับ ล่าสุดนะครับทางบริษัท Barrier Plus จำกัดมหาชนนะครับยังได้รุกขยายฐานลูกค้าไปยังธุรกิจขนาดกลางเพิ่มมากขึ้นนะครับโดยทางบริษัทมารุโกะกรุ๊ปจำกัดนะครับซึ่งเป็นธุรกิจร้านอาหารญี่ปุ่นอาหารเกาหลีชั้นนำนะครับจะเริ่มใช้ระบบ Salesforce CRM ในช่วงต้นปี 2565 นี้นะครับโดยมีการยกระดับให้มีศักยภาพเพิ่มมากขึ้นนะครับโดยการนำเอา แพ็กเกจ Solution นะครับที่พัฒนาโดยบริษัท Barrier Plus จำกัดมหาชนเนี่ย เข้ามาเสริมศักยภาพนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ แพ็กเกจ Loyalty นะครับ Line Package นะครับเพื่อที่มาเชื่อมต่อกับทางระบบ Salesforce นะครับเพื่อให้สามารถบริหารจัดการฐานข้อมูลของลูกค้าที่มีอยู่เป็นจำนวนมากนะครับให้อยู่บนแพลตฟอร์มเดียวกันนะครับและนำฐานข้อมูลที่ได้เนี่ยมาออกแบบวิเคราะห์โปรโมชั่นต่างๆให้เหมาะสมกับลูกค้าในแต่ละกลุ่มในแต่ละช่วงเวลานะครับให้ตอบสนองลูกค้าได้อย่างรวดเร็วมากขึ้นนะครับรวมถึงยังเป็นการรองรับแผนการขยายสาขาและการบริการในรูปแบบ Delivery ของทางมารุโกะกรุ๊ปในอนาคตข้างหน้าด้วย นะครับนี่คือเนื้องานที่อยู่ในมือของทางบริษัท Bill X Plus จำกัดมหาชนนะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของการรับรู้รายได้กันนะครับเป็นการรับรู้รายได้ในระหว่างปี 2561 จนถึง quarter ที่ 3 ของปี 64 นะครับสิ่งที่เราเห็นนะครับเราเห็นได้ว่าในช่วงปี 62 และ 63 เนี่ยรายได้ค่อนข้างทรงตัวนะครับก็คืออยู่ราวๆประมาณ300กว่าล้านนะครับซึ่งใน quarter ที่ 3 ของปี 64 เนี่ยมีรายได้นะครับอยู่ที่274ล้านซึ่งก็คาดว่า เมื่อครบปีนะครับรายได้ก็น่าจะทรงตัวนะครับอยู่ในระดับ300กว่าล้านนะครับอาจจะเพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะครับ คาดว่าแต่โดยรวมคาดว่าน่าจะอยู่ในสภาวะที่ทรงตัวนะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของการรับรู้รายได้ของในแต่ละกลุ่มธุรกิจนะครับ ทางบริษัท Berry X Plus จำกัดมหาชนเนี่ยครับจะมีการแบ่งกลุ่มนะครับออกเป็น 3 กลุ่มนะครับส่วนแรกนะครับก็คือในส่วนของ strategy implement นะครับก็คือธุรกิจการให้คำปรึกษานะครับด้านการวางกลยุทธ์และก็พัฒนาเทคโนโลยีนะครับส่วนที่2เนี่ยจะเป็นส่วนของการขาย license นะครับแล้วก็ส่วนที่3ก็คือในส่วนของการ support แล้วก็ service นะครับคือการ maintenance นั่นเองดูแลระบบนะครับแล้วก็จัดการหาบุคลากรทางเทคโนโลยีนะครับ จากที่ทรงกราฟที่เราเห็นนะครับอันนี้เป็นรอบ9เดือนนะครับของปี 63 เทียบกับปี 64 นะครับเห็นได้ว่า ในส่วนของธุรกิจให้คำปรึกษาด้านการวางกลยุทธ์และการพัฒนา ระบบนะครับ รายได้เนี่ยจะค่อนข้างทรงตัวนะครับจะเพิ่มขึ้นไม่มากนะครับ ลดลงด้วยซ้ำไปนะครับคือยังไม่เติบโตนะครับส่วนในส่วนของการขาย license นะครับการขาย license ก็คือในส่วนของการให้เช่าสิทธิ์การใช้งานเนี่ยกับในส่วนของการดูแลระบบ จัดหาบุคลากรเนี่ยมีแนวโน้มการเพิ่มขึ้นนะครับ ถ้าเราเปรียบเทียบนะครับในรูปของเปอร์เซ็นต์การเติบโตนะครับ ทรงกราฟนิ้วทางด้านขวามือนะครับเห็นได้ว่า ในส่วนของการ วาง strategy และก็ implement นะครับคือการพัฒนาระบบเนี่ย นะครับ มีรายได้ลดลงนะครับประมาณ 5% ลดลง 5% นะครับแต่ว่าในส่วนของการขาย license นะครับแล้วก็ในส่วนของการ support และก็ service นะครับ จะมีการเติบโตเพิ่มขึ้นนะครับโดยถัวเฉลี่ยนะครับราวๆประมาณ 40% นะครับก็คือในส่วนของ license เนี่ยจะเพิ่มขึ้นประมาณ 37.95% นะครับแล้วก็ในส่วนของ
Support และ Service เนี่ยจะเพิ่มขึ้น 45% นะครับตีรวมๆก็ตกประมาณ 40% นะครับในกลุ่มธุรกิจนี้อันนี้คือเป็นรอบ9เดือนนะครับทีนี้เรามาดูในส่วนของการเปรียบเทียบรายได้ของแต่ละกลุ่มธุรกิจนะครับในระหว่าง quarter ที่3ของปี63นะครับกับ quarter ที่3ของปี64นะครับเราก็เห็นได้ว่าในส่วนของการ ให้คำปรึกษาด้านกลยุทธ์และการพัฒนาเทคโนโลยีนะครับหรือในส่วนของ strategy and implement เนี่ย รายได้ค่อนข้างทรงตัวนะครับลดลงเล็กน้อยนะครับนั่นหมายความว่าเนื้องานเนี่ยยังไม่ได้เนื้องานใหม่ๆเนี่ยยังไม่เข้ามานะครับแต่ถ้าเรามองในส่วนของการ ขาย license นะครับการให้ใช้สิทธิ์นะครับแล้วก็ในส่วนของ support นะครับก็มีแนวโน้มการเติบโตเพิ่มขึ้นนะครับโดยเฉพาะในส่วนของการขาย license เนี่ยมีการเติบโตถือว่าค่อนข้างดีนะครับ ถ้าเรามองเปอร์เซ็นต์เปรียบเทียบนะครับ จากตารางทางด้าน ขวามือนะครับเราเห็นได้ว่าในส่วนของการขาย license เนี่ยมีการเติบโตนะครับเป็นอัตราเปอร์เซ็นต์ที่ค่อนข้างสูงนะครับก็คือเพิ่มขึ้นถึง100กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเกิดมาจากว่าการที่บริษัทนะครับสามารถที่จะ ขายในส่วนของแพ็กเกจนะครับแพ็กเกจ solution นะครับที่บริษัทเป็นผู้พัฒนาเองนะครับ ขายได้มากขึ้นนะครับซึ่งตรงนี้จะทำให้กิจการมีรายได้เพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็ได้กำไร เพิ่มขึ้นด้วยนะครับเพราะว่าเป็น ซอฟต์แวร์ที่ทางบริษัทพัฒนาเองนะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของกำไรขั้นต้นนะครับเปรียบเทียบของแต่ละกลุ่มธุรกิจนะครับ ในรอบ9เดือนของปี63กับ ปี64นะครับที่ผ่านมานะครับเราเห็นได้ว่าในส่วนของธุรกิจการให้บริการนะครับให้คำปรึกษาด้านการวางกลยุทธ์และการพัฒนาระบบนะครับก็คือในส่วนของ strategy and implement เนี่ยก็คือไม่ค่อยได้เติบโตเท่าไหร่ก็คือยังคงทรงตัวลดลงเล็กน้อยเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าในส่วนของการขาย license นะครับ ในเรื่องของธุรกิจการให้บริการทางเทคโนโลยีเนี่ยถือว่าเติบโตถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างดีนะครับถ้ามองส่วนของกำไรขั้นต้นที่เกิดขึ้นนะครับ จากทรงกราฟนะครับใน ทางด้านขวามือนะครับเราเห็นได้ว่า กำไรขั้นต้นของ ธุรกิจในส่วนของ license นะครับมีการเติบโตที่ดีขึ้นนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเกิดมาจากว่าการที่บริษัทนะครับสามารถที่จะขายแพ็กเกจที่เป็น เกิดจากการพัฒนาของบริษัทเองเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะครับก็เลยทำให้มีกำไรขั้นต้นที่เพิ่มสูงขึ้นอย่างมากนะครับ ทีนี้มาดูในส่วนเปรียบเทียบนะครับของกลุ่มธุรกิจนะครับเป็นกำไรขั้นต้นนะครับเปรียบเทียบของแต่ละกลุ่มธุรกิจนะครับในรอบ ปี3เดือนนะครับของปี63กับ3เดือนของปี64นะครับ ในส่วนของการให้คำปรึกษาและก็การวางกลยุทธ์พัฒนาระบบนะครับก็ยังไม่ค่อยเติบโตนะครับยังทรงๆนะครับมีแนวโน้มลดลงเล็กน้อยนะครับแต่ว่าในส่วนของการให้ license การขาย license นะครับและตอนการ ให้บริการนะครับดูแลพัฒนาระบบmaintenance ระบบนะครับก็มีแนวโน้มการเติบโตที่ถือว่าค่อนข้างดีนะครับถือว่ามีการเติบโตที่ดีนะครับ ถ้าเปรียบเทียบนะครับถ้าเรามองภาพตารางทางด้านขวามือนะครับเราก็จะเห็นได้ว่า ในส่วนของกำไรขั้นต้นนะครับ ของกลุ่มธุรกิจนะครับในส่วนของการขาย license นะครับแล้วก็การ maintenance ระบบนะครับ มีแนวโน้มที่เติบโตค่อนข้างดีนะครับอย่างที่เห็นนะครับก็คือในส่วนของ การที่บริษัทเนี่ยสามารถที่จะ ทำการขายแพ็กเกจของบริษัทเองได้เพิ่มมากขึ้นก็เลยทำให้ได้กำไรขั้นต้นที่สูงเพิ่มขึ้นนะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของการเปรียบเทียบรายได้รวมกับกำไรสุทธิระหว่างปี 2561 ถึง quarter ที่ 3 ของปี 64 นะครับในส่วนของรายได้รวมเนี่ยเราจะพอมองเห็นภาพนะครับว่ารายได้ค่อนข้างคงที่นะครับค่อนข้างคงที่นะครับ แต่ว่าในส่วนของกำไรสุทธิครับเราเห็นได้ว่ากำไรสุทธิ ในปี 63 เนี่ยค่อนข้างต่ำมากนะครับต่ำกว่าปี 2561 ที่ซ้ำไปนะครับ เหตุผลที่รายได้ของปี 63 ค่อนข้างต่ำมากนะครับราวๆประมาณ 24 ล้านนะครับประมาณ 24 ล้านนะเหตุผลเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยกิจการสามารถทำกำไรสุทธิได้พอๆกับปี 2562 นะครับคือตกปี 2562 นะครับตกอยู่ที่ 64 ล้านนะครับ ส่วนปี 2563 เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยกิจการสามารถทำกำไรสุทธิได้ตกประมาณ 64 ล้านพอๆกันนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเกิดมาจากว่า มีบริษัทลูกค้าบริษัทหนึ่งนะครับที่เข้าสู่การฟื้นฟูกิจการนะครับเพราะงั้นทางบริษัทก็เลย ตัดเงินก้อนนี้ครับประมาณ 40 ล้านเนี่ยออกไปก่อนนะครับไม่นำมา ถือว่าเป็นตั้งอาจจะศูนย์ได้นะครับก็เลยตัดเงินก้อนนี้ออกไปนะครับเพราะฉะนั้น ในปี 2563 นะครับเราก็เลยจะเห็นกำไรสุทธิอยู่เพียงแค่ 23 ล้านเท่านั้นเอง นะครับแต่ถ้าเกิดเอาเงิน 40 ล้านเนี่ยเข้ามาบวกนะครับก็จะเห็นได้ภาพได้ชัดเลยว่ากิจการเนี่ยมีรายได้คงกำไรสุทธิเนี่ยยังคงที่อยู่นะครับอยู่ที่ประมาณราวๆ64 ล้านนะครับทีนี้พอมาดูในส่วนของ quarter ที่ 3 ของปี 64 เนี่ยณปัจจุบันตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 44 ล้านนะครับทีนี้พอครบปี 64 เนี่ยก็มีแนวโน้มค่อนข้างสูงนะครับที่ กำไรสุทธิเนี่ยจะอยู่ในระดับเดียวกันก็คือ ราวๆประมาณ 64 ล้านเหมือนปี 2562 ที่ผ่านมานะครับจากภาพรวมทั้งหมดนะสิ่งที่เราเห็นนะครับเราก็พอมองเห็นภาพแล้วว่า สำหรับ การรายได้นะครับและกำไรต่างๆของกิจการเนี่ยโดยส่วนใหญ่นะครับณจังหวะนี้เกิดจาก การดำเนินการในส่วนของการขาย license นะครับการขาย license โดย การขาย license เนี่ย มีกำไรสุทธิเพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะครับมีกำไรขั้นต้นเพิ่มขึ้นเล็กน้อยจากการที่กิจการเนี่ยสามารถที่จะขายในส่วนของแพ็กเกจที่เป็น ซอฟต์แวร์ที่ทางบริษัทได้พัฒนาขึ้นมาเองนะครับทำให้จะมีกำไรขั้นต้นเพิ่มขึ้นนะครับกำไรสุทธิก็จะมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นนะครับ ส่วนรายได้ที่เข้ามาสู่กิจการยังอยู่ในสภาวะทรงตัวนั่นนะครับนั่นหมายความว่าการขาย license เหล่านี้ลูกค้าของกิจการนะครับก็จะมีการต่อ license อย่างต่อเนื่องนะครับเพราะฉะนั้นทางกิจการ ในส่วนของบริษัทเบลเอ็กพลัสจำกัดมหาชนเนี่ยก็จะเหมือนเสือนอนกิน สภาพเหมือนเสือนอนกินนะครับก็คือรายได้จากการ ได้ license ของลูกค้าเนี่ยก็จะเข้ามาอย่างต่อเนื่องทุกปีนะครับเป็นเสือนอนกินรายได้ก็จะคงที่เสมอไปนะครับสิ่งที่ทางบริษัทจะทำเพิ่มเติมนะครับนั่นก็คือการหาลูกค้าเพิ่มเติมนะครับซึ่งจะทำให้รายได้ในส่วนของกิจการเนี่ยจะเพิ่มขึ้นนะครับนั่นก็คือการ สิ่งที่ทางกิจการนะครับพยายามที่จะขยาย ลูกค้านะครับไปในกลุ่มอาเซียนนะครับก็คือหลังจากที่ เปิดตลาดไปทางเวียดนามแล้วเนี่ยก็พยายามที่จะเปิดตลาดไปที่สิงคโปร์ต่อนะครับเพื่อที่จะขยายนะครับเรื่องของการขาย license ให้เพิ่มขึ้นนะครับซึ่งจะทำให้สุดท้ายแล้วเนี่ยรายได้ของกิจการเนี่ยก็จะเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ
ก็คงพอมองเห็นภาพแล้วนะครับว่าการที่บริษัทเบลเอสพัทจำกัดมหาชนเนี่ยมีแนวโน้มการเติบโตที่เพิ่มขึ้นเนี่ยเป็นเพราะอะไรนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของภาคเทคนิคกันบ้างนะครับว่าหุ้น PE8 เนี่ยครับมีลักษณะการเคลื่อนตัวยังไงบ้างนะครับยังน่าสนใจอยู่หรือไม่นะครับ มาติดตามรับชมกันครับ
ครับทีนี้เรามาดูในส่วนของทรงกราฟของหุ้น BE8 นะครับหรือบริษัท เบลเอทพลัส จำกัดมหาชนนะครับ ซึ่งเป็นทรงกราฟเมื่อวันที่ 14 มกราคม 2565 นะครับก็คือเมื่อวันศุกร์ที่เพิ่งผ่านมานี่เองนะครับ สำหรับหุ้นตัวนี้นะครับเข้ามาอยู่ในตลาด เมื่อวันที่ 8 พฤศจิกายนนะครับ 2564 นะครับหลังจากที่เข้ามาสู่ตลาดเนี่ยก็ ยกตัวขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับเขาเรียกว่าเป็นเทรนขาขึ้น sideway up ขึ้นสลับลงนะครับไหลขึ้นไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ขึ้นไปสูงสุดนะครับ ที่ราคา 50 บาทนะครับนั่นก็คือบวกเพิ่มขึ้นไปถึง 96% เลยนะครับในช่วงเวลาเพียงแค่ 30 กว่าวันแค่นั้นเอง 30-40 วันแค่นั้นเองนะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็มีการย่อตัวพักตัวเล็กน้อยนะครับตามลักษณะพฤติกรรมเดิมของเขานะครับก็คือการขึ้นสลับลงนะครับเป็นไปตามพฤติกรรมเดิมของเขานะครับเวลาขึ้นเสร็จปุ๊บเขาก็จะพักตัวนิดนึงนะครับแล้วก็ยกตัวขึ้นใหม่นะครับพอขึ้นเสร็จปุ๊บเขาก็จะพักตัวนิดนึงแล้วก็ยกตัวขึ้นใหม่นะครับจังหวะนี้เป็นจังหวะที่เขากำลังพักตัวนะครับย่อตัวลงมานิดนึงนะครับแล้วเดี๋ยวก็จะเป็นพฤติกรรมเดิมครับก็คือยกตัวขึ้นใหม่นะครับอันนี้ก็คือเป็น Period ที่เป็น Day นะครับที่ยังคงเป็นเทรนขาขึ้นที่ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะครับถามว่าแข็งแกร่งมากไหมก็ยังไม่ถึงกับแข็งแกร่งมากนะครับแต่ว่า ยังสามารถที่จะ run trend ยกตัวขึ้นไปอย่างต่อเนื่องนะครับ ทีนี้เรามาดู period ที่เป็น week กันนะครับว่า มีมุมมองเป็นยังไงเพื่อที่เราจะได้มีมุมมองการประเมิน การลงทุนได้ดีขึ้นนะครับ อันนี้เป็นทรงกราฟ period ที่เป็น week นะครับเราเห็นได้ว่าตั้งแต่ที่เข้าตลาดมานะครับ ก็ยกตัวขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ ยกตัวเป็นเทรนขาขึ้นที่ถือว่าแข็งแกร่งนะครับถ้าเราจะเปรียบเทียบกันนะครับระหว่าง ทรงกราฟใน period ที่เป็น day กับ period ที่เป็น week เนี่ยเราเห็นได้ชัดเลยนะครับว่า ทรงกราฟใน period ที่เป็น week เนี่ยถือเป็นเทรนขาขึ้นที่มีความแข็งแกร่งสูงมากนะครับ สูงมากเมื่อเทียบกับ ทรงกราฟใน period ที่เป็น day นะครับในจังหวะนี้จะเป็นจังหวะของการพักตัวแค่นั้นเองนะครับเพื่อที่ยกตัวขึ้นต่อนะครับเหมือนทรงกราฟลักษณะแบบนี้นะครับพฤติกรรมเดิมเป๊ะเลยคือ ขึ้น3สัปดาห์นะครับทรงตัว2สัปดาห์นะครับแล้วก็ยกตัวขึ้น3สัปดาห์นะครับแล้วก็เริ่มทรงตัว2สัปดาห์นะครับก็จะเป็นพฤติกรรมที่คล้ายๆกันเป็นพฤติกรรมเดิมของเขานะครับ ในช่วง2สัปดาห์ที่ผ่านมาก็คือเป็นช่วงของการที่ทรงตัวนะครับมีการกระชากราคาขึ้นไปที่50บาทนะครับแล้วก็พักตัวลงมาทรงตัวอยู่ที่กรอบประมาณราวๆ44ถึง45นะครับอยู่ราวๆนี้นะครับก็น่าจะทรงตัวอยู่แถวๆนี้นะครับลึกสุดก็ไม่น่าจะหลุด42นะครับ คาดว่านะครับลึกสุดก็ไม่น่าจะหลุด42บาทแต่ว่าหลักๆเนี่ยจะทรงตัวอยู่แถวๆประมาณ44บาทถึง45บาทนะครับก่อนที่จะยกตัวขึ้นต่อนะครับเพื่อที่จะไปหาไฮเดิมตรงนี้ นะครับที่50บาทนะครับแล้วก็จะทำนิวไฮใหม่ขึ้นไปนะครับเพราะว่าภาพรวมเทรนเนี่ยถือว่าเป็นเทรนขาขึ้นที่มีความแข็งแกร่งสูงมากๆนะครับดังนั้นโอกาสในการยกตัวขึ้นของ หุ้น B8 เนี่ยนะครับก็มีแนวโน้มค่อนข้างสูงนะครับนะ ทีนี้เรากลับมาดู period ที่เป็น day นะครับภาพรวมก็น่าจะชัดเจนนะครับว่าในเมื่อลักษณะการเคลื่อนตัวของหุ้น ในทรงกราฟที่เป็น period ที่เป็น week เนี่ยเป็นเทรนขาขึ้นที่มีความแข็งแกร่งสูงมากๆนะครับเพราะฉะนั้น ภาพรวมเทรนในมุมมองของ period ที่เป็น day เนี่ยโอกาสการยกตัวย่อมมีแน่นอนในการที่จะทะลุ high เดิมตรงนี้ครับ ที่50บาทและทำ new high ใหม่ขึ้นไปนะครับแต่ในจังหวะนี้เขาจะเป็นต้องทรงตัวนิดนึงนะครับ ซึ่งก็ทรงตัวมา วีคกว่าๆแล้วนะครับก็คาดว่าไม่น่าจะนานนะครับไม่น่าจะนานคาดว่าจะลงมาอีกเล็กน้อยนะครับอาจจะอยู่แถวๆประมาณแถวๆ43 44ก็ได้นะครับนะอาจจะย่อตัวลงมาอีกเล็กน้อยนะครับแล้วก็ยกตัวขึ้นนะครับ แต่โดยลักษณะมุมมองแล้วเนี่ยคาดว่า อีกไม่นานนะ <laughs> อีกไม่นานเกินรอน่าจะยกตัวขึ้นเลยนะครับเพราะว่า ทรงตัวมาหลายวันแล้วนะครับนะร่วมราวๆ2อาทิตย์นะครับอาทิตย์2อาทิตย์แล้วนะครับในการที่จะพักตัวซึ่งพฤติกรรมเดิมๆของเขานะครับก็จะพักตัวประมาณ สัปดาห์2สัปดาห์เท่านั้นนะครับแล้วก็จะยกตัวขึ้นนะครับอย่างมากก็อาจจะอีกสัปดาห์อย่างมากสุดๆก็อาจจะอีกสักสัปดาห์หนึ่งแล้วก็ยกตัวคาดว่านะครับ <laughs> คาดว่าเพราะว่าภาพรวมเทรนของเขาเป็นเทรนขาขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นสำหรับหุ้นตัวนี้นะครับก็คือหุ้น B8 เนี่ย จึงมีแนวโน้มที่จะเป็นเทรนขาขึ้นนะครับ sideway up ขึ้นสลับลงที่จะยังคงยกตัวไหลขึ้นไปเรื่อยๆได้อย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นมุมมองการลงทุนที่ถือว่าน่าสนใจทีเดียวนะครับนี่ก็คือภาพรวมของหุ้น B8 นะครับ
ก็หวังว่าข้อมูลที่พี่ได้กล่าวมาในข้างต้นนะครับน่าจะเป็นประโยชน์ของน้องๆนะครับในการที่นำข้อมูลเหล่านี้ไปประกอบการตัดสินใจลงทุนนะครับ สิ่งที่พี่พยายามย้ำแทบจะทุกคลิปนะครับนั่นก็คืออย่าเชื่อใครง่ายๆนะครับสิ่งที่น้องควรจะทำนะครับนั่นก็คือการศึกษาข้อมูลจากหลายๆที่นะครับนำข้อมูลเหล่านั้นมาประกอบกันนะครับเพื่อตัดสินใจลงทุนด้วยตัวน้องเองนะครับนั่นคือสิ่งที่ถูกต้องนะครับเพราะว่าการทำสิ่งเหล่านี้นะครับจะทำให้น้องเนี่ยได้เติบโตเป็นนักลงทุนที่ดีในอนาคตนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับถ้าชอบให้พี่เปิดโผหุ้นเด่นsilomblogต่อไปนะครับก็กรุณาช่วยกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดการติดตามรับชมข้อมูลดีๆจากพี่นะครับสำหรับคลิปนี้คงต้องลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ